ลุงแก่รวยพันล้าน เปย์สาวปีละ 30 ล้าน 20 ปี จนหมดตัว ฝ่ายหญิงโต้หนังคนละม้วน จากกรณีลุงแก่อายุ 74 ปี ร่ำรวยเป็นพันล้านมาร้องกับสื่อมวลชน ว่าถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่มีคนแนะนำมาให้เรารู้จักเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน มีการไปนัดเจอกัน คบหากันมาตั้งแต่ตนเองมีภรรยา มีลูกแล้ว ปรากฏว่าผู้หญิงผลาญเงินไปเป็นร้อยล้าน ทั้งยังมาจับได้ว่าแอบคบกับผู้ชายคนอื่นอีกหลายคน ลุงแก่เล่าในรายการโหนกระแสว่า ตอนที่เรารู้จักกับเขา ณ เวลานั้นเราอายุ 50 กว่า ส่วนเขา 20 ปลายๆ ทราบว่าเขาทำงานอีเวนต์ คนที่แนะนำมาเขาบอกว่าน้องผู้หญิงเดือดร้อนต้องการเงิน ก็เลยให้เขามาเจอหน้ากัน มาลองคุยกันดู แล้วพอได้พูดคุย เห็นว่าชีวิตเขาน่าสงสาร ก็เลยพูดคุยคบหากันมาเรื่อยๆ คบหาคุยกันได้ไม่นาน เขาโทรมาหาเราบอกว่าพ่อเขาล้มหัวฟาดโต๊ะ เลือดคั่งในสมองต้องผ่าตัดด่วน ต้องใช้เงิน 500,000 เราก็ให้เขาไปเลยทันที 500,000 บาท หลังจากนั้นไม่นาน เราก็ออกรถ BMW ป้ายแดงให้เขา1คัน ราคารวม 2 ล้านกว่าบาท เวลาพาเขาไปห้างเขาชอบแต่งตัว เขาก็ซื้อเสื้อผ้าเยอะทุกครั้ง ให้เงินเขาใช้ทุกเดือน บางเดือน 100,000 200,000 300,000 บ้าง คบกันได้ครบ1ปี ตนก็ออกรถ Audi TT ให้1คัน ลุงแกบอกว่าตนเคยมีภรรยาคนแรก จดทะเบียนสมรสมีลูกด้วยกัน แต่เลิกรากันไปเมื่อ 20 กว่าปีก่อน แล้วก็มามีภรรยาคนที่2ไม่ได้จดทะเบียน ส่วนผู้หญิงคนนี้เหมือนเราเลี้ยงไว้เป็นผู้หญิงอีกคน ภรรยาก็คงจะรู้แต่เขาไม่เคยมายุ่ง อยู่กันมาได้ระยะหนึ่งเขาบอกว่าอยู่กับพ่อกับแม่ ตนยังซื้อรถเบนซ์คันเล็กๆให้พ่อเขาไว้ใช้ แต่ตนเริ่มสงสัยว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่เคยให้เราไปเจอพ่อแม่เขาเลย ก็เลยให้ลูกน้องตามไปดู จนมารู้ว่าเขาเช่าแฟลตอยู่ แล้วมารู้ว่าผู้หญิงมีแฟน1คน ตนก็โกรธที่เขาโกหก ก็เลยบอกว่าให้เลิกกัน เขาก็ยอมเลิกแล้วหายไป1ปี ผ่านไป1ปีเขาโทรกลับมาหา บอกว่าขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม อยากจะกลับมาอยู่ด้วย ต่อไปนี้จะไม่โกหกแล้ว จะพูดตรงๆทุกเรื่อง สุดท้ายเลยกลับมาคบกันอีก เคยมีครั้งหนึ่งเมื่อ 8-9 ปีก่อน ภรรยาตนเดินไปเจอเขาที่ห้าง ภรรยาก็เดินเข้าไปกระชากผม แต่ไม่ได้ด่าไม่ได้ตบ แค่ดึงผมก็แยกย้ายกัน หลังจากนั้นไม่นานก็เลิกกับภรรยาเหลือเขาคนเดียว พอกลับมาคบกันรอบนี้ก็ซื้อรถหรูให้เขาอีกหลายคัน ตนมองว่าถ้าใช้เงินเรื่อยแบบนี้ แก่ตัวไปก็จะลำบาก ห่วงอนาคตของเขา ก็เลยเปิดบริษัทให้ ลงทุนให้ เขาเป็นเจ้าของบริษัทมีอำนาจลงนามต่างๆทั้งหมด เขามาขอเพิ่มทุนต่างๆก็ออกให้หมด เขาก็ไปลงทุนทำเครื่องมือแพทย์กับเพื่อนเขา บริษัทให้เงินเดือนตนเดือนละ 70,000 บาท แต่พอเลิกรากับเขาก็หยุดจ่ายเงิน ให้เงินสดเขาใช้เดือนละหลายแสนบาท เวลาไปช้อปปิ้งก็จ่ายให้ เอาเฉพาะเงินสดที่เขาใช้จ่ายเวลาอยู่กับตน ปีปีหนึ่งตกปีละ 30 กว่าล้าน คบมา 17-18 ปี หมดกับเขาไปเป็นร้อยล้าน ลุงแกมีทองคำหนัก 1,000 บาท คิดเป็นมูลค่ารวม 19 ล้าน แต่ขายไปหมดแล้ว ขายไปเงินส่วนใหญ่ก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ ที่ทำให้เจ็บช้ำคือ แต่มาจับได้ทีหลังว่าเขาแอบไปคบกับผู้ชายรุ่นน้อง แล้วก็กลับไปคบกับแฟนหมอที่เคยจับได้ก่อนหน้านี้แล้ว คบทีเดียวหลายๆคน ลุงแก่บอกว่าตลอดเวลาที่คบหากับเขา ตนไปเช้าเย็นกลับ ไม่เคยนอนค้างกับเขาเลย เขาไม่เคยให้ตนนอนค้าง ส่วนตนก็จะกลับบ้านตลอด เขาบอกว่าถ้าเราแก่ตัวไป เขาจะดูแลเรา หวังฝากผีฝากไข้กับเขา เขาพูดเสมอว่าจะคอยดูแลเรา จึงทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินทุกอย่างไว้ให้เขา เพราะตนมองว่าตนให้เงินลูกๆไปหมดแล้ว ขณะที่คุณไมค์ฝ่ายหญิงคู่กรณี โฟนอินเข้ามาเล่าว่า คบกับลุงแก่มา 20 ปี ในพินัยกรรมเขียนไว้ชัดเจนตั้งแต่ปี 2546 อยากจะย้อนถามว่าอยู่กันมา 20 ปี เราจะยักยอกทรัพย์ได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ดีจะอยู่กันมาได้ยังไงตั้ง 20 ปี ทำไมเขาไม่เลิกไปตั้งแต่แรก แล้วที่มีเรื่องกันครั้งนี้ เราไม่ได้ไล่เขา ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเขา เขามาขอเงินแล้วไม่ได้ตามที่ขอตนถามว่าเดือดร้อนเงินเรื่องอะไร เขาก็ไม่บอก บอกว่าไม่ต้องมายุ่ง พอไม่ได้เงินตามที่ขอ ลุงก็น้อยใจหนีไปเอง สิ่งที่ลุงแก่มาทำกับเราทุกวันนี้ มันเหมือนการตามราวี มาไล่บี้เอาอะไรกับเรา ในเมื่อเขาใช้จ่ายไปกับคนนั้นคนนี้ แล้วพฤติกรรมการเอาผิด การฟ้องคนนั้นคนนี้ ลุงแก่ไม่ได้ทำกับเราคนเดียว เขาไปไล่ฟ้องคนรอบตัวที่ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเขา เราเป็นคนกตัญญูมากพอ อยู่กับเขามา 20 ปี ปฏิบัติกับเขาอย่างดีทุกอย่าง แม้แต่ปีที่แล้วเขาไปผ่าตัด2กล้องที่โรงพยาบาล เราก็ไปดูแล จัดการค่าใช้จ่ายทั้งหมด จะบอกว่าเราไม่ดูแลได้ยังไง เขาทวงบุญคุณตั้งแต่วันแรกที่รู้จักเรา จนถึงวันที่เรามีด้วยตัวเอง เขาทวงบุญคุณทุกครั้งที่ไม่พอใจ ก็ต้องยอมรับว่าตอนแรกเริ่ม บริษัทเขาเป็นคนเริ่มต้นให้ แต่เราทำมา 13 ปีทำเองทั้งหมด หาเงินเข้าบริษัท มันก็ต้องเป็นน้ำพักน้ำแรงของเรา เพราะเขาไม่ได้มาช่วยทำงาน เรานับถือเขาในฐานะเป็นประธานบริษัท ฝ่ายหญิงยืนยันว่าเขาจะพูดอะไรก็พูดได้ คำพูดคนอยากจะพูดอะไรก็พูด อะไรที่พูดแล้วเขาจะดูไม่ดี อะไรที่เป็นข้อเสียของเขา เขาไม่พูดอยู่แล้ว แต่ข้อเท็จจริงไปสู้กันในศาลดีกว่า คำพูดมันแย้งเอกสารไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้มีเรื่องทรัพย์สินอะไรต่างๆ อยู่ในชั้นศาลหมดแล้ว